สวัสดี สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลันลาลันลาลันลา โอลันลาลันลาลันลา สวัสดีค่ะ เด็กๆห้องน้อยหน่าที่น่ารักทุกคนเลยค่ะ วันนี้มาเจอกันกับครูฝน วันอังคารที่ 19 มกราคมนะคะ พ.ศ. 2564 ค่ะ วันนี้นะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องสีและสัญลักษณ์ค่ะ วันนี้นะคะ เด็กๆมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันกับครูฝนได้เลยค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเกิดเด็กๆพร้อมแล้วไปเลยค่ะ วันแรกของเรานะคะ เป็นวันอาทิตย์นั่นเอง เด็กๆพูดตามครูฝนเลยค่ะ วันอาทิตย์ สีแดง ต่อมาค่ะ วันที่สองค่ะ วันจันทร์ค่ะ วันจันทร์สีเหลืองนั่นเอง ต่อมาค่ะ วันที่สามค่ะ วันที่สามวันอังคารค่ะ วันอังคารเหมือนสีเสื้อของคุณครูฝนเลย สีอะไรคะ สีชมพูนั่นเองค่ะ วันอังคารสีชมพูค่ะ ต่อมาค่ะ วันที่สี่ค่ะ วันพุธสีเขียวนั่นเองค่ะ วันพุธสีเขียวนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ มาวันที่ห้าค่ะ วันที่ห้าคือ วันพฤหัสบดีสีส้มนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ วันที่หกค่ะ วันที่หกวันศุกร์สีฟ้า วันศุกร์สีฟ้านั่นเอง ต่อมาค่ะ วันที่เจ็ดค่ะ วันที่เจ็ดคือ วันเสาร์สีม่วงนั่นเองนะคะ และก็ครูฝนขอฝากว่าเด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนนะคะ แล้วก็รักษาสุขภาพของตัวเองด้วย ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยด้วยนะคะ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพของตัวเอง คุณครูฝนคิดถึงเด็กๆทุกคนเลยนะคะ คุณครูอุ้มก็คิดถึงเหมือนกันค่ะ ขอบคุณค่ะ